ายลูกนี้
สุพรขอลองเล็งแล้วซัดลูกนี้โอ้โหบอลเข้ากรอบก็ต้องปัดทิ้งเลย
โอ้โหยิงดีมากๆเลยนะครับแล้วบ่นเพื่อนหน่อยครับต้องออกแรงแล้วก็บินปัดดูครับยิง โอ้โหบอลเลยน้ำหนักทิศทางพุ่งมาจรวดเลย
จะจ่ายต่อให้กับทางไอแซคฮอนนี่ก็ไม่ตรงครับ